สวัสดีครับ ผมนายเอกรินทร์ องอาจ รหัส หกสี่ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสอง จะนำเสนอ Data Structure ของฟังก์ชันไฟล์ใน Spreadsheet หรือ Excel ฟังก์ชันไฟล์จะให้ผลลัพธ์เป็นตัวเลขลำดับของตัวอักขระหรือข้อความที่เราต้องการค้นหาว่าอยู่ลำดับที่เท่าไรในข้อความ ไวยากรณ์ของฟังก์ชันไฟล์ โครงสร้างของฟังก์ชันไฟล์มี สาม argument ดังนี้ argument ที่ หนึ่ง find text สำหรับกำหนดตัวอักขระหรือข้อความที่ต้องการค้นหา argument ที่ สอง within text สำหรับอ้างอิงที่อยู่ของข้อความที่ต้องการค้นหา argument ที่ สาม start num สำหรับกำหนดลำดับตัวอักขระหรือตัวอักษรที่จะเริ่มค้นหา หากไม่ใส่จะเริ่มที่ตัวแรกเสมอ ตัวอย่าง สมมุติว่าต้องการทราบว่าคำว่าสายเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในข้อความของเซลล์ เอ หนึ่ง argument ที่ หนึ่ง find text กำหนดคำว่าสายเพื่อให้ฟังก์ชันค้นหาคำดังกล่าว argument ที่ สอง within text กำหนดที่อยู่ข้อความให้อ้างอิงเซลล์ เอ หนึ่ง เพื่อให้ฟังก์ชันค้นหาคำว่าสายในเซลล์ เอ หนึ่ง argument ที่ สาม start num ไม่ได้กำหนด ดังนั้นสูตรจะเริ่มต้นค้นหาคำว่าสายตั้งแต่อักขระหรือตัวอักษรแรก ผลลัพธ์ที่ได้คือเลข เจ็ด หมายความว่าสายอยู่อันดับที่ เจ็ด ในเซลล์ เอ หนึ่ง รูปแบบการค้นหาของฟังก์ชันไฟล์จะใช้ Data Structure แบบ ทู ดี Array ในการอ้างอิงตำแหน่งของคอลัมน์และ row ยกตัวอย่างเซลล์ เอ หนึ่ง คือ Array Index ที่คอลัมน์ ศูนย์ row ศูนย์ และอัลกอริทึมที่ใช้คือ Linear Search ในการค้นหาตัวอักขระที่ต้องการว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าใด Big O ที่ใช้ของ Linear Search คือ โอ เอ็น ข้อดีข้อเสียของ Array ข้อดีเก็บข้อมูลได้หลากหลายภายในตัวแปรเดียว ทำให้ไม่ต้องประกาศตัวแปรเพิ่ม และการค้นหาข้อมูลทำได้ง่ายโดยการใช้ตำแหน่งของ Index ในการค้นหา ข้อเสีย Array เป็นการจอง Memory ของข้อมูลในตำแหน่งของ Address ที่ติดกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเอาค่าที่อยู่ในลำดับกลางๆออกจะเกิดช่องว่างระหว่าง Address ซึ่งถ้าจะให้เรียง Index ใหม่ ก็ต้องขยับข้อมูลเอาไปแทนที่ข้อมูลเดิมที่เอาออก ถ้าข้อมูลยาวมากๆ การขยับแต่ละครั้งจะเปลือง performance มากๆ ข้อดีข้อเสียของ Linear Search ข้อดีข้อมูลที่ต้องการหาอยู่ลำดับแรกๆ การค้นหาจะทำได้เร็ว ข้อมูลที่ต้องการค้นหาไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับ ก็สามารถค้นหาได้ ข้อเสียต้องไล่หาทีละตัวตั้งแต่ตัวแรกไปถึงตัวสุดท้าย หากมีข้อมูลจำนวนมาก ผลลัพธ์ที่ต้องการอยู่ลำดับท้ายๆ จะทำให้การค้นหาข้อมูลนั้นช้า สรุป ฟังก์ชัน find จะให้ผลลัพธ์เป็นตัวเลขลำดับของตัวอักขระหรือข้อความที่เราต้องการค้นหาว่าอยู่ลำดับที่เท่าใดของข้อความ Data Structure ที่ใช้เป็นแบบ ทู ดี Array อัลกอริทึมที่ใช้คือ Linear Search ข้อดีของโครงสร้างข้อมูล Array คือเก็บข้อมูลได้หลากหลาย ไม่ต้องประกาศตัวแปรเพิ่ม การค้นหาทำได้ง่าย โดยใช้ตำแหน่งของ Index ข้อดีของอัลกอริทึมแบบ Linear คือ ข้อมูลที่ใช้ค้นหาอยู่ลำดับแรก ๆ จะทำให้การค้นหารวดเร็ว Big O ของ Linear Search คือ โอ เอ็น ผมนายเอกรินทร์ องอาจ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ